เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับตอนนี้อยู่ในช่องวุฒิมิหลาฮะแล้วก็อยู่ในเกมอะไรวะ
เอ้าไอ้
ไม่ได้อ่านชื่อ
ตัด อันนี้เราอยู่กับเกม Siren Head ครับเราอยู่กับ บอสผมปิกแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษนะครับน้องที่ไม่ได้ปรากฏตัวในช่องผมเอง นั่นก็คือ ใครครับ
ผมกาฟิลฮะมาจากช่องวุฒิมิหลาฮะเป็นช่องที่ยังไงเดีย
กด random กดเอาให้กด random มาเจอช่องผมเองอะไรเออ random มาเจอ โอเคมา
random
วันนี้เราอยู่กับ Siren Head
random สุด
เราอยู่กับ Siren Head ภาค2 EP 2ดีกว่า ก็ความจริงไหมเอาความจริงไหมผมอัดคลิปเสร็จไปแล้วรอบนึงนะ แต่กูลืมแต่กูไม่อยากตัด มันเป็นคลิป fail
ๆกูอยากตัด
มันเป็นคลิป fail
สุดๆอ่ะ มันเป็นแบบเมกาโลเนียเฮ้
คือมัน fail แบบบอกไม่ถูกอะคือมัน fail แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคนอัดคลิปกับคนที่แม่งมาด้วยแม่งยังกลัวไอ้เหี้ย คิดดูเอาละกันมันต้องขนาดไหนอะ แม่งต้องแบบหวาดกลัวขนาดไหนถึงแบบแม่ง ไอ้นี่อะไร fail แล้วมึงเดินตามกูทำไมอะหาของดิ
เอาหาของเหรอ
หาของสิ่งจะตามกูมาทำไมล่ะเฮ้ย
ให้หาของอะไรบ้างอ่ะพอดีไม่เคยเล่น
เออ เดี๋ยวพอเดี๋ยวมันจะมี phase แรก phase แรกให้หาของก่อนนะ phase สองมันจะเจอเดี๋ยวเจอผี เตรียมตัวไว้แล้วกัน
เยี่ยม จะตัวสะดุ้งเลย
เอ้ยมีลูกโม่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
มีไหนวะลูกโม่ไหนอะลูกโม่ เดินเข้ามาหาแป๊บ
เออจำได้ไหมมันจะเป็นหนังสืออะ
หนังสือ
หนังสือ
หนังสือไส้วะ
เนี่ยเนี่ยหนังสือเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยนี่นี่
อ๋อนี่ไงได้ละ
เอาเบลอ
ได้แค่คนเดียว
ได้แค่คนเดียวได้แค่คนเดียว แล้วก็หาของในบ้านต่อ มันจะเป็นของเรืองแสงนะครับไอ
หาของได้ปะ
ฟิลเนี่ยเจอละ
เอาเรื่องแสงเหรอแม่งไม่เจอสักอย่าง
ได้ key
ไม่ใช่ตาบอดสีไม่เห็น
พี่ว่ามีอยู่ข้างนอกอันหนึ่ง ออกไปหาแป๊บ
โอเพลงลาโคตรหลอนเลย
หลอนอะไรวะไม่แหละมันยังเป็นนี่อยู่เลยเนี่ยมันยังแค่ เริ่มต้นอยู่เลยเนี่ย
ลืมเปิดเสียงเพลง
เฮ้ยไม่ได้ต้องเปิดเสียงเพลง
ลืมเปิดเลย
เออสามระเบิดสะ
ทุกคน เตรียมตัวละเตรียมตัวพบกับ
ห้าเปิดห้าขีดเลยก็ได้
เสียงกรีดของทุกคนแบบเซราแบบ200%นะฮะ ใครกรีดตอนไหนกูตัดขึ้นเป็นฉากเริ่มต้นมาแล้วน่ะ ไม่ว่า
<laughs>
จะเป็นฉากไม่ว่าจะเป็นฉากพี่กรีดเองใครบอสดิคลิปที่แล้วพี่กรีดปล่อยสุดละ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวถ่ายบอสดิถ่ายบอสลองเดี๋ยวลองย้อนไปดูคลิปพี่ได้คลิปพี่เพิ่งอัดไปกี่สัปดาห์วะ
อ๋อจำได้เหรอ
เออช่างมันเถอะ
เนี่ยเรา
ไอ้ตอนนี้ผมเปิดแล้วมัน27 นาที
อันนั้นขี้เกียจตัดพูดตรงๆคือตัดไม่ไหว
เนี่ย
อ๋อเจอแล้ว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 มามามาขึ้นรถเลยขึ้นรถขึ้นรถมามามารอฟิล
เนี่ยเราอ่ะ เราโหดแค่ไหนอ่ะนักล่าไซเลนเฮดอ่ะ
อะไรอะไร อะไร
มารอเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวรอกดที่รถ
เราไล่ยิง Siren Head เลยอ่ะ
คิดดูแล้วกันฟิลคลิปที่แล้วมันต้องเก่งขนาดไหนไอ้บอสมันไล่ยิง Siren Head จนแบบมันกลายเป็นร่างที่สองอ่ะมันกลายเป็นร่างหมาบ้าแล้ววิ่งไล่โคตรเร็วแบบเชี่ยมึงไปเรียน The Flash เถอะนะ คือแม่งวิ่งเร็วแบบวันคือมันวิ่งไปตั้งแต่อีกจุดหนึ่งไปยันอีกจุดหนึ่งอ่ะเออคิดดูแล้วกัน
ไม่รู้เรื่อง อืม
มันต้องโก้ขนาดไหนอ่ะ
อืม
บุ๊กกับเรายิงมันจนตายเลย
เออ
เออมีช็อตอยู่มันอยู่ท้ายๆไม่ได้เอาใส่ไม่ได้เอาใส่
ยิงจนเลือดมัน
ไหลเป็นน้ำ
ย้อนกลับหลังเลย
แล้วกับหลัง
ยิงจนแบบมันต้องยิงจนแบบมันต้องรีบปิดจบเกมอะถ้าไม่จบเกมก็นั่นแหละ
เออ
นึกว่าเลือดเพิ่ม
อ๋ออะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องมันอันนี้พี่อ่านไปแล้วคลิปที่แล้วจะอ่านก็ได้ฟิลไม่ได้ว่า
อ๋อโอเค ขี้เกียจ
คือแบบ อย่างน้อยอย่างน้อยคลิปนี้มันก็เนี่ยอย่างน้อยคลิปนี้มันก็แบบไม่เหมือนคลิปที่แล้วอะคลิปที่แล้วมันแบบมันมีเลือดไงแล้วอี
อ่านหน้าแปลไม่ออก อม
Siren Head มันยิงแล้วมันตายได้แต่คลิปนี้คือมันไม่ตายมันเป็นอมตะแล้วไอ้พวก
อ๋อ
SCP ที่อยู่ข้างในแม่งไม่ตายได้ แล้วเอาปืนมาทำไมกูถามจริงเอามายิงยิงตัวเองตายเหรอะ
แล้วถามหน่อย
นั่นดิ
ฮะ
แล้ว game pass 400 Robux ปืนนะ
ซื้อเหรอ
ยัง
เอ้าพูดทำไม
จะเอามาทำไมถ้ายิง Siren Head ไม่ตาย
นั่นดิ
นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวเข้าซอยไหนละ
และนี่คือ map ใหม่นะครับที่เขาเพิ่งทำอัปเดตมา ปะฟิลเข้าไปข้างในเถอะฟิล
เริ่มหลอนแล้วนะ
ฟิลเข้าไปข้างในแล้วหมดเลยฟิล
รู้สึกใจคอ ใจคอไม่ค่อยดี
คุณรู้ทางไหม
ดูทางเข้าไปข้างในเข้ามาเลยเข้ามาเลยเลยตรงมาเลย
อ่ะเอา
อะไรตรงมาเลย
เอาตะกี้โดนบาเลียกัน
Siren Head มันจะตีใครเนี่ย
Siren Head Siren Head มันจะมาแปลกๆนะ Siren Head มันจะแบบมันเมื่อก่อนมันจะวิ่งเดี๋ยวนี้มันจะแบบเดินเอาละ
เดินเร็วไหม
แต่เสียงแล้วเสียงแล้วเสียงแล้วเสียงจะแบบแปลกๆแล้วเสียงมันจะแบบไม่เหมือนของที่เดิมอะฟิไอใครจะเปิดฟิลใครจะเปิด ถามแค่นี้เลยใครจะเปิด
ผม
เดี๋ยวเราวิ่งไปเอาปืน
ผู้กล้าบอสนายคงต้องเปิดฟิลแล้วแหละ
อุ้ย
นายเคยไปเอาปืนแล้วนายเปิดฟิลให้พวกเราด้วยนะ
โอเค
ฟิลลิ่งเหรอ
ฉันอัดคลิป ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ ให้ตายเถอะ
อ้าวเราขึ้นไปถึงอีกอ่ะ
พยายามแต่ยังไม่กลัวอยู่รู้สึกหลอน
โอ้อยู่แล้วฟิล
อ้าวเราขึ้นไปถึงก่อน
เอาความจริงว่า acting อุ้ย
อุ้ย
acting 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 นิดนึงก็ได้นะไม่ว่านะ
ดุ้ง
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนอยู่ด้วย
โอ้เสียงเริ่มเปลี่ยน อื้อหือเสียง
เสียงมันมาทางซ้ายได้ยินปะแล้วมันก็มาทางขวา
เออ ฝากที่เหลือด้วย
อะไร ไปหาของกันไง
อ๋อเฮีย
เออค้าง
ไปละ ไปไป
แหลกสุดไปเลยครับช็อตเมื่อกี้
ไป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 
ไปลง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  บอสจ๋า
เฮ้ย
รอด้วย
เราเพิ่งเห็นนะ
เห็นอะไร
มีสายด้วยล่ะ
ใส่แล้ววะ
เฮ้ยเจอละ
ใส่อะไร
เจอละ
เจออะไร
เจอสายเลนเฮดแล้วเดินโคตรช้าเลย
ไหนวะ
เหี้ยดุ้ง
เนี่ย
ไหนอะ อยู่ที่ทางไหน
ตรงนั้นอะ
อ๋อนี่
ข้างหน้า
หน้าหน้าข้างหน้า
นู่น ปีกแม่งชัดเจนซะเกินเนาะแม่งขาวจั่วเลย
ไป ตาม บอสไปเลยตามบอสไปเลย
แน่ๆมันอยู่ทางเนี้ย ทางหน้าเราเลยอะ
พี่มองไม่เห็นว่าพี่คอมกากไอ้ออกเวละไอ้โห ยิงระยะไกลแม่ง
คอมดับ
ใช่เอาเอาเอ้ยหายไปคนนึง
หายไปแล้ว
คอมดับ
ฮะ
อ่า
อ้าว
จริงคอมดับ
อ้าวไอ้เหี้ยตัดตื่นไหมตัดตื่นไหม
ตัดดีครับเหรอ
ตัด ครับ
นี้นะ
หลังจากที่ฟิลนะครับหายไปนะฮะแล้วก็ตัดคลิปมาเลยฮะตัดเดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
ม
เออี
สมาชิกคนใหม่เพิ่มมาแทนครับ
ใคร
โอเคมา
ถ่ายนี่กันอยู่เหรอ
แล้วบอกไว้ก่อนนะ
ใช่
EP นี้เป็น EP ที่กูจะตัดจบแล้วกูไม่อัดต่อแล้วบอกไว้ก่อนเลยมึงอัปเดตมาพี่ฮะพี่ฮะฟังเล่นหน่อยได้ไหมฮะกูไปเล่น หมดอารมณ์
ไอ้เหี้ยเสียงดังเกิน
เอาโยม
ไปแล้วพี่
สิ่งที่ทำให้กูแบบตกใจมากสุดไม่ใช่เกมอะไรนะเกมไอ้เหี้ยเนี่ย
ปีก กระโดด กระโดดฆ่าตัวตายเลย
วิ มาละบอสฟิล
เอื้อหน้าตาน่ะ
เอาไงเดินนี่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 เดินมานี่ ถ้าสรุปใครนำกูหรือฟิลกูหรือไอ้บอส
บอสไอ้บอสนำไอ้บอสนำ
ไม่ต้องห่วงผมมีปืน
ใช่โอ้ยปืนต้องนำเว้ย
บอส บอสพี่ได้ยินเสียง Siren Head
ไม่ต้องกลัวผมมีปืน ปืนยิง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเหี้ยอะไรกูได้ยินเสียงเนี่ย
ไม่เข้า โอ้โอ้โหไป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 
อะไร อะไร
ไป
อะไร อะไร
ได้เสียงตึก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 แบบมันจะเข้ามาโจมตีอ่ะ
ฟิวจ๋า
วิ่ง
ฟิวจ๋า
คิดเหมือนกันใช่ไหม
ฟิวจ๋า รอฉันด้วยไอ้บอสหาย
นะ
อยู่ที่เดิม
อ่ะไปไหน
อยู่ตรง Watch Tower เอาไงจะไปตัวใหม่ใช่ป่ะ
อ่ะ ตัวใหม่ดิ
มันต้องเดินทางเนี้ยมันต้องเดินแบบตรงเถยข้างหน้าป่ะคือเราต้องเดินผ่านป่าชิ้นนี้ตรงไปเรื่อยแล้วมันจะเจอสะพานเว้ย
Siren Head Siren Head เออ
ไหน
ตรงมาทางเรา
ไหนข้างหน้านะ ไปเลยเหี้ยเจอกันบาย
เจอกันชาติหน้า
บอสไปเลย
เฮ้ย โอ้โหไปไหนอะ
บอสอยู่ข้างหลัง
เอาไปไหน
ไหน Siren Head
ไหนวะ
อ่าอยู่ตรงนั้นนะ
ตรงนั้นตรงนั้นตรงไหนวะกูไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ตรงนั้นไหนไม่เห็นอะไร
ตรงที่เรามองตรงที่เรามองอะเห็นไหม
มองเหรออันหนึ่งกูปรับกราฟิกกันหนึ่ง อ่ะกราฟิก
มันเกิดกราฟิกอะแต่แม่ง CPU เราพอร้อนมากเกินไป
ตรงนู้นอ่ะ อยู่ตรงนู้นเลยอีบิกเราเห็น
ไม่เห็นเว้ย
มันไกลเกิน
พี่ไม่เห็น
อ่าน่ะตรงนู้น
เอาไปว่าคือมันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมตอนนี้มันหายไปยัง
อย่าง
ยืนอยู่เหรอ
โอเคตอนนี้เราไม่เห็นในสายตาแล้ว
เหี้ยไง
ไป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 
อ้าวแล้วไอ้คนมีปีกหายไปไหนวะ
ไอ้ บอสว่ามึงควรแต่งเป็นสีขาวไปเดียวดิแม่งสีดำๆกูต้องแบบยันไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่ายืดตัวขึ้น
เออ
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะฟิลคลิปบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนคลิปนี้ผมไม่อัดนะเพราะผมไม่นะผมไม่หาของนะหาของไปก็ไม่มีความหมายอะเพราะผมเล่นจบแล้วรอบนึง ไม่จำเป็น
ด้วยการฆ่าไซเรนเฮด
บอสขวาเลี้ยวขวาตรงไป ทางนี้ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยข้ามอันนี้ไปเลย
นาฬิกาเสียงนาฬิกา
เดี๋ยว
ใช่วัด
นาฬิกาแล้วอันนี้มันสวอลโดเสียงที่อะไรวะ
ฟิลคนลุก
เจอสนามเด็กเล่น
ช่างแม่งเดินไปก่อน
เดี๋ยว รู้สึกล้างไม่ค่อยดี
เออตรงนี้แหละอีพิกที่เราเจอ
ฮะ
แต่ Siren Head มันแปลกๆนะ
ไหน Siren Head
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเราเห็นละ
ได้ยินเสียง
ตรงนู้นอ่ะ
นู่น
ขอใจลองฮอสไอสัตว์ อยู่ตรงสนามเด็กเล่นใช่ไหม เดี๋ยวนะถ้าอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงเนี้ย
ชิบหาย
อยู่
นี่ไหนเนี่ย
คิดซิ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 คิด
ตรง โรงงาน อ่ะ
วอเทนเออใช่อยู่โรงงาน เราเดินเฉียงมาเหรอไอ้บอสมึงเดินเฉียงมาทางซ้ายเหรอ
ก็ต้องไปทางนี้
โอเคงั้นไปทางนี้ตรงไปตรงไปตรงไป
เออ
ฟิวรอกูด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ได้เก็บขวัญด้วยเนี่ย
ตรงนี้แหละ
เออแหลก
เรียบร้อย
เจอโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วก็
ปิกตรงนี้แหละ
อะไรอะเกีย
ตรงนี้แหละที่เราเจอ
เจออะไร
เอ้า
บอส
รู้สึก
บอสของดีมาบอสของดีมา
ไปแล้วเว้ย
เข้าโรงพยาบาลดิ
เข้าโรงพยาบาลเหรอ อ่ะเข้าเข้าเข้าอ่ะเข้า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 ตามเข้าตามวัด
ปลอดภัย ปลอดภัยจาก ไซเรนเฮด
เอาแล้วไหนบอกเข้าโรงพยาบาลไงเฮ้ย
ก็เนี่ยเข้าลง
ไซเรนเฮดไป
ใส่ให้ไปยัง
ไอ้วะนั่นน่ะ
ยังเห็น
โอ้โห
เงาไม่ชัดเจนมาก
ตัวมึงนี่ไม่ใช่เล็กๆเลยนะเพื่อน
<laughs> เงาไม่ชัดเจนมาก
ผมไม่เล็กนะ
เฮ้ยจะลองเอ้ยเห็นเอ้ยเห็นลองฮอลองฮอมันเป็นตัวแบบไอตัวแบบไส้กรอก
หมาไม่ชัดเจนสุด
มันเดินไปทางนู้นแล้วอีพิก
กูได้เสียงเดิน
เดินไปทางนู้นแล้วอีพิก
อ่ะเห็นละ
ๆยังหลอนเลยเฮ้ย
เดินมาทางเราเหรอ
เดินมาทางเรา
ชิบหายละ
หรือเปล่าวะ ฟิลอย่าเพิ่ง
แต่เราไม่ได้เสียงเลย
พี่ก็ได้ยินเสียง อ้าว
นั่นปะไปกันเถอะ
ไม่ ไม่มันกำลังมันเดินวนมันเดินแบบเป็น AI โง่ๆอยู่เลยตอนนี้มันกำลังเดินแบบ
มามามา
slow life ฟิล
ไปกัน
ทางซ้ายซ้ายยาวเลยซ้ายยาวซ้ายยาว
ไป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 รอนำทาง
ซ้ายตรงไปเรื่อยตรงไปตรงมาทางนี้เรื่อยตรงมาทางนี้เรื่อย ไม่ใช่บอสไม่ใช่ขึ้นเขาตรงทางถนนตรงตามหลุมศพไปเลยเนี่ย
ตามลงศพโหเจริญพรละ
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย เจออะไรบอกกูเลยนะกูก้มหน้าเดี๋ยวกูทุกทำให้คอมไม่แหลกอยู่
ก้มหน้า
ไม่ทำคอมไม่แหลกอยู่
โอ้ย อ๋อ
เจออะไรบอกด้วยพี่มองไม่เห็นทาง บอกไว้นะเจอ
เราอยากฟังเสียงเดี๋ยวนะเนี่ย
บอกไว้นะเจอหลุมหรือเจออะไร
เจอกำแพง
เจอกำแพง
กำแพงอะไรวะ
จริงๆเจอกำแพง
เราเจออะไร
มากูขนลุกแปลกๆวะ
ตามนำ
อ๋อกูรู้แล้วเจออะไรเดอะมอล
เอ้ยเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราอยู่ตรงแมวอย่าไปหาแมวนะขี้เกียจพี่ขี้เกียจจำสแกร์
jump scare ผมไม่เอาอ่ะ
เออเราอยู่โรงงานใหญ่อ่ะ
อยู่ พอพอไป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 เปลี่ยนที่
แสดงว่า
ย้าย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 
เดี๋ยว
อะไร อะไร
ตะกี้ได้ยินเสียง
เสียงอะไร
ได้ยินเสียง มาแต่ไกล
เราเดินตรงไปจะเจอ
อย่าพูดดิฟิว อาการสาม
ถนนเหรอ
ฟิวครับรอกูด้วยครับ
เดี๋ยวเราต่อ
กูแหลกคนเดียวครับ คนอัดคลิปพวกกูเหมือนกันนะเฮ้ย
เอา โอ้ได้คลิปแล้วเนี่ย
ไม่น่าอัดคลิปเลยไอ้คลิป
ตรงนู้นนะ
ต้องใจกล้าบอสมึงนำมาเลยบอสท่านไหนก็ได้นำมาเลยต้องเจอตรงไหนได้ แต่กูตัดแต่กูทางสคริปต์เอา ฟิว
เอาสคริปต์
ฟิวรอกูแปลก
เอา โอ้โหตามมาเรื่อยๆเลยนะไม่ต้องห่วง
ตามมาเรื่อยๆแต่
ถึงบอสไม่ชัดเจนจะตาย
กูไม่เห็นมึงไง กูโอ้ย ดุงหมด
แต่ตกเรื่องของตก
เฮ้ยขอร้องอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งกันเร็วสิกู
เออรอ
แหลกแล้วกูวิ่งช้าไอสัตว์
แล้วเกิดใส่เล่นปลาตัวใครตัวมันนะ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยเลย คลิปก่อน
จะไม่ได้คิดเลย
มึงรู้ไหมคลิปก่อนนะกูดูอย่างนั้นน่ะไอ้กูเข็ดเลยสัตว์
โอเคไปหันหลังกลับ
กำลังกลับไป
ทำไมอ่ะ
อะไร
เอ้าบอส
ปิ้ง เราอยู่ตรง
เออแล้วจะเจอไหมเนี่ยตัวใหม่เฮ้ย เจอไหมเนี่ย
เออนั่นดิ
ก็จะเดินผิดทาง
เอ้ย
ไป skip ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตัดตืดเอา
แม่งผมจะการเดินทางเนี่ยแหละเอ้ยมา
เราเดินมาทางนี้
เดี๋ยวมาตัดเรือไปว่าคนไม่งงอีกก็เจริญพรญาติโยม
จะเจอน้ำแสดงว่าเดินข้ามน้ำไปตรงไป
ต้องข้ามน้ำไปข้ามน้ำไป
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
เอ้ยในน้ำ
ว่ายน้ำไป
ว่ายน้ำ
เอ้ยในน้ำมีอะไรด้วย
ไม่ต้องพูดว่ามีอะไรกูเสียว
น้ำมี บิกินเมาส์
มิกกี้เมาส์
หาจิ้งจอกจอกจิ้งจอกหมาป่า
ลูกบอล
ติ๊กจอกสอง
ใช่ไหม
แต่เราเห็นไซเลนเฮดกำลังเดินมาทางเรา
อ๋อ
เห็นเหมือนกัน
แต่ผมไม่เห็นนะผมไม่ได้ใช้ night vision
คอมไม่ไอบอสมี night vision ไอบอสมีแต่คอมไอบอสมีแต่นี่ปกติ มันเป็นลางๆไง
อ๋อ ไม่มี
บอสคุงฟิลคุง
เราเจอโรงพยาบาลแสดงว่าข้ามเขาไปเหรอ
ฮะ
ข้ามเขาไปเหรอ
อ่ะลองก็ได้ลองอ่ะ
เดินทางไกลแกอ๋อมันจะสแกนนะ
กูขอร้องเถอะรอกูด้วย
เดินทางเขาไป
ข้ามนะปะ
ข้ามไม่ได้ต้องเดินอ้อม
โรงพยาบาลเอ็ดนำหน้าเปล่า เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ <laughs> อย่าเข้าไป
อย่าเลย
มันเป็นรูมัน <laughs> มันเป็นรู
มันเป็นโลล่อลวง
กูคิดว่าจะมีอะไร
เออโรงพยาบาลชื่ออะไร
ฟิลไปมาที่โรงพยาบาลนี่ฟิล รู้ด่วนเลยฟิล
ตรงไหนวะ สมอหาสักอย่างเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ
แห่สวอน
เดี๋ยวนะถ้าเรา
ก็สวอนไม่รู้กัน
เดินล้อมา เจอ จะเจอกับ
แสดงว่าต้องอ้อมไกลเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคือตอนนั้นเราเจอแอ่งน้ำใช่ไหมถ้าเราตรงมาเรื่อยก็จะเจอกับลงไอเจอกับไอ้นี่ ถ้าเรา ลองเดินมาทางนี้ฟิลไอ้บอสไปนี่บอสไปไหนบอสไปไหนมานี่มานี่
นี่ต้องเดินอ้อมไปตรงนู้นใช่ไหม
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้อ้อมได้นี่
ไม่มันถ้าเราล้อมาใช่ป่ะเราจะมาเจอกับโรงงานเว้ยเนี่ยเราจะมาเจอโรงงานฟิลหาย
เอาเอา
เอ้า
ไหนก็
บอส ฟิลหาย
นานเกิน นานเกินเป็นอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปก่อนเลยเอาให้เสร็จเลยเดี๋ยว
เนี่ยอีพิกอีพิกมาทางนี้ อ้อมได้ไม่ใช่เหรอ
ที่ปีมาตัด
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ย โอเคยี่ไทยละ
ก่อน
เปิดเพลงแล้วมันเปิดเพลงแล้ว
กูวิ่งก้มหน้าแล้วไปละบอสไปไหน
อีพิกอีพิก
อยู่คนละฟากเลยสัตว์
ใครจะโดน
ไอ้ฟิวมึงทิ้งพวกกูอีกแล้ว
มันดาบเพื่อนไม่ทำไม่ได้
มึงนะ มึงนะมึง
ผมกาก
เอาไม่ตายไอ้มันไม่มา
ผมไปแก้ว
เฮ้ยเราไม่
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
หาว่าเย็นเกิน
อีพิกอีพิกอ้อมอ้อมอ้อม
ไอ้ฟิวมึงนะมึง ชาชั่ว ตอนนี้กูตัดอ้าวบอสติด barrier บอสติด barrier บอสว่าอยากบอสพี่ว่าอยากเข้าไปดีกว่ามาพี่สัมผัสได้ถึงว่าแรงอาฆาตเขาแค้นแรงอาฆาตเขาเยอะมาก
อ้อมไม่ได้วะ
พี่ว่าอย่าไปดีกว่าฟิลพี่ว่าอย่าดีกว่าบอสพี่ว่า
เอ้ยมันอยู่ตรงนู้นเนี่ย
เดี๋ยวโดนอาฆาตแค้น ฟิล
อืม
เดี๋ยวดูในคลิปเอาแล้วกันนะ
อืม
โอเคครับขอโทษนะครับผมคือผมไม่ไหวจริงๆนะคือแบบผมเล่นรอบแรกกูกำหมัดแล้วเล่นมากเลยคือแบบกูจะกลัวไม่กลัวแล้วดูเวลาดิตอนนี้มันตี
โอเคโอเค
1แล้วอ่ะ คือผมก็กลัว
ต้องอ้อมไปไงเนี่ย
คือผมกลัวอะไรไม่กลัวผมกลัวตอนผมโดนพ่อผมไปละไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆขอโทษด้วย ถ้ามี
อ่ามามา
ถ้ามีเดี๋ยวผมค่อย insert ขึ้นแล้วกันนะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย